วันนี้วันจันทร์นะครับผมวันจันทร์พี่เสือก็ใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะ สวัสดีวันจันทร์นะฮะสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะพระคุณเจ้าก็ เดินมาบิณฑบาตนะฮะในหมู่บ้านกกอกเอกเหมือนนะเหมือนทุกวันนะที่ผ่านมานะครับ
เออแม่ เก็บอันเสื้อผ้าในห้องน้ำเอามาซื้อกระต่ายทำไมในห้องน้ำ
พี่เสือก็ได้ขนมใส่บาตรวันนี้เป็นขนมสีเหลืองตรงกับเสื้อตรงกับสีวันจันทร์อีกนะฮะ
ผ้า ที่แทนเรียนเอาไปล้าง ไปซื้อของเป็นแบบ
ครับตอนนี้ก็จะไปรอนะครับรับ นะครับไปรอใส่บาตรนะครับทาง พระกำลังเดินมานะครับ ซึ่ง เราจะมองไปนะครับก็จะเห็นพระคุณเจ้านะครับกำลัง เดินมาก็อีกประมาณ2 นาที นะครับก็คงจะ
เพราะเครื่องไหว้ดิ
มาสิ้นสุดนะครับมาสิ้นสุดนะครับตรง หน้าบ้านลุงพลนะครับ
ต้องบังพวกบ่ สวัสดีค่ะพวกเราช่องแม่ต่อย Channel นะคะ วันนี้เรามาใส่บาตร
วันนี้ก็มีเพื่อนๆยูทูบเบอร์มารอใส่บาตรเยอะเลยนะครับผมนะฮะ
พี่เสือไปใส่ไหม
ใส่ครับนะฮะป้าคำใสกกอกนะฮะไปแล้วนะฮะพร้อมกับกล้องนะฮะ ยายฮันนี่นะฮะ ช่องมาต่อยแฟมิลี่
เธอหกไป
วันนี้พระสงฆ์มา1 2 3 4 5บ่
หก
6บ่ พระคุณเจ้ามา6รูปนะครับวันนี้นะครับ
เก็บขนมไปก่อน
ตาชาญก็มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะว่าไข่นะ อันนี้จากเอ็มมอร์นิ่งนะคะ เอ้าแมสก็ไม่มีเอ้า
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับเสือไปใส่บาตรก่อนนะครับ ยาย
สาธุสาธุนะคะ
อาจารย์ก็ทักทายเจ้านิดนะ
ทุกอย่างก็เป็นเด็กวัดเหมือนเดิมนะคะ
เจ้าหรือน้ำบังก็กล้องไฟอยู่นี่
ลืมไปว่าถอดหมวกนะฮะใส่บาตรต้องถอดหมวกนะฮะ มานึกได้ตอนหลังนะฮะถอดแทบไม่ทันนะฮะตอนที่พระส่งมาแล้ว3 รูปนะฮะ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็กลับไปแล้วนะครับผม สวัสดีคุณมณีนะครับสวัสดีนะครับผม คุณน้ำหวานนะฮะสวัสดีนะครับ